63,000 กิโลเมตรเท่านั้นแถมยังได้ตัวท็อปอีกต่างหากกับ Nissan Navara 2.5 ตัว Black Edition คันนี้นะคะตัว EL อีกต่างหากนะคะเกียร์ออโต้ปี 19.20 ออปชั่นฟังก์ชันนำมาเต็มบอกเลยคันนี้สภาพแรกเข้าสวยมากๆโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม 100% ระบบภายในค่ะนะคะได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วทั้งหมดพวงมาลัย3ก้านมัลติฟังก์ชันเบาะหนังแบบตึงๆเกียร์ออโต้แท้เดิมจากโรงงานใช้งานไมล์แท้ๆไม่มีกับสีกอไมล์เบาะนะคะไม่มีการช้ำเลยใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ต้องรีบเลยมีเพียงแค่1คันเท่านั้นแต่งมาให้จัดมาให้แล้วเต็มพี่เห็นด้านหลังไหมสภาพโคตรว้าวสภาพโคตรดีไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วคันนี้ล้างแล้วตั้งขายได้เลยอยากได้รถสวยๆโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างนะบอกเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอนเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายชอบรถคันนี้พี่ดูคลิปเต็มให้จบค่ะแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้รายได้2เท่าของค่างวดคันนี้ฟรีดาวได้แอบกระซิบเลยผ่อนเริ่มต้นในเรทฟรีดาวเพียง 8,000 เท่านั้นเองอย่าลืมนะทักแชทและแอดไลน์เข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปค่ะติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเจอกันในคลิปเต็มแล้วทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะพี่หาพี่เห็นรถขายดีอีกหนึ่งคันเข้ามาไหมคะพี่ๆสดสดร้อนๆเลยนี่คือยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรรีบเลยค่ะกับคันนี้ Nissan Navara 2.5 Black Edition ตัวท็อปเลยคันนี้ตัว EL เกียร์ออโต้ภายในเบาะหนังราคาดีด้วย 489,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนในเรทแค่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองได้ปี 19.20 รถสภาพสวยมากๆใช้งานน้อยมากๆเพียง 63,000 กิโลเมตรเท่านั้นใครมองหา Nissan Navara นะคันนี้ต้องมาให้ทันเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างพี่ขารีบทักเข้ามาได้เลยค่ะบอกเลยว่าชอบคันนี้นะแชทนะทักแชทแอดไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเป็นเบอร์เดียวกันโทรด่วนได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะนำเบอร์ไป search แอดไลน์เข้ามาเดี๋ยวอิวส่งรายละเอียดตัวรถอย่างลึกๆให้นะคะแล้วก็ ในส่วนของเอกสารไม่ต้องห่วงนะคะออกง่ายไม่ยุ่งยากแน่นอน 100% เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยๆสภาพดีๆชอบรถกระบะแล้วคันนี้เห็นข้างหลังไหมคะมีแถมอะไรมาให้น่ะถ้าไปติดนะตรงนั้นนะเห็นไหมที่กระบะถ้าไปติดพี่ขาไม่ต่ำกว่า 30,000 แต่ที่นี่ฟรีให้แล้วเรียบร้อยออปชั่นฟังก์ชันมาเต็มสายลุยสายกระบะนะสายเดินทางสายเที่ยวนะโอ้โหไม่ต้องห่วงเก็บของเก็บสัมภาระมี ที่ปิดกระบะให้แบบว่า ไปที่ไหนสบายใจจะฝนจะแดดจะร้อนคันนี้โคตรคุ้มแล้วสภาพด้านหน้าเห็นไหมสวยมากๆเชื่อว่าคันนี้อยู่ไม่เกิน3วันไปแน่นอนพนักงานขายมีตั้ง40ท่านใครไวใครได้ซื้อกระจายออกไปแป๊บเดียวพี่ขาเห็นคลิปนะถ้าชอบคันนี้นะพี่กดติดตามช่องอิวไว้ด้วยหรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ098ค่ะ706
1 100689067324 หรือใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ เรียนเชิญนี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะ ติดต่อโทรมาหาอิ๋วก่อน เดี๋ยวอิ๋วส่ง location ให้หรือมาที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครพี่ขา เดี๋ยววันนี้นะคะอิ๋วจะมาอัปเดตแล้วก็พามาชมสภาพตัวรถแรกรับเข้า ที่บริษัทเพชรยนต์รับเข้ามา รถที่นี่บอกเลยโครงสร้างไม่เดิมเราไม่รับ กับสีกอไม้เราไม่ทำนะคะแล้วก็เล่มชำรุดสูญหายเราก็ไม่รับเข้ามาชนหนักๆเข้ามาพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอ่ะอันนี้ไม่มีนโยบายพี่สบายใจได้ รถที่นี่ได้รับการันตีนะรางวัลคุณภาพด้วยนะคะ ต้องมีการตรวจรถทุกคันค่ะ ต้องมีการขึ้นแพลตฟอร์มตรวจรถเพราะฉะนั้นสภาพสวยสภาพดีรถ เป็นรถของหน่วยงานสามารถเช็คได้นะคะประวัติเช็คได้ทั้งหมดสวยมากๆคันนี้อยากให้ได้อยู่ถือว่าโอเคเลยใครได้ไปนะ ว้าวมากๆนะคะผ่อนแค่หลักพันเงินดาวก็ไม่ต้องใช้นะคะราคาเพียง 489,000 ถูกโคตรๆนะคะถูกสุดๆไปเลยนี่แค่ด้านหน้านี่ก็หลายบาทแล้วนะคะฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันเหลี่ยมสีคมชัดมากๆนะคะไม่มีลักยิ้มใดๆเลยทั้งสิ้นไฟตัดหมอกมีให้แล้วครบเลยนะคะด้านหน้ากระจังหน้านี่ใหม่มากๆนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆเบ้าไฟนะไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกคราบไอ้น้ำไม่ใดไม่มีทั้งสิ้นเส้นสายของ daytime นะคะออกทุกดวง ออกทั้งเส้นออกตลอดทั้งเส้นตัวไฟหลอด bi-beam LED มีมาให้ซุ้มล้อแบบโอ้โหไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยขูดไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะโอ้โหสวยมากๆนะอยู่อยากให้ได้มากเลยนะใครเห็นก่อนได้ก่อนนะคันนี้ใครไวใครได้นะคะระบบท่านไงนะไม่ต้องห่วงปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะ ขออนุญาตก้มดูด้านล่างสักนิดนึงในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะนะคะรอยขีดรอยข่วนไม่เห็นใดๆทั้งสิ้นตัวโช้คค่ะคราบเยิ้มคราบของเหลวไม่มีนะอันนี้เหยียบน้ำมานะคะเอามาจากข้างหลังล้างล้อเหยียบน้ำมาแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะปัดดำมาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้เคลือบยางให้เห็นเลยนะคะสวยมากๆบันไดข้างกับข้างนี่ว้าวให้ดูเหลี่ยมดูสีดูคมสิคมกริบมากแล้วก็ชัดมากๆเลยเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีพี่ต้องจัดเลยคันนี้นะนี่มีกล้องนะคะมีกล้องรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกุญแจเป็นระบบแบบ smart keyless ค่ะ คิ้วกันสาดนะคะติดมาให้แล้วครบนะคะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในนะพาเข้ามาดูข้างในกันบ้างดีกว่าโครงสร้างของตัวประตูค่ะแท้แน่นอนเดิม 100% แผงประตูด้านข้างนะตัวหนังแบบ soft touch เดินด้ายสีส้มค่ะพี่ขาสวยมากแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบคันนี้เดิมสุดไปเลยนะคะเดิมสุดๆพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อย multifunction คอนโซลสะอาดสะอาดมีพรมแถมมาให้ด้วยคันนี้ ว้าวจริงพี่เห็นเลขไมล์ไหม เลขไมล์ 63,000 จริงๆนะคะไม่ได้โกหกเกียร์ออโต้ค่ะนะคะเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องห่วงสตาร์ทครั้งเดียวติดแน่นอนค่ะด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านตัวเบาะหนังนี่แน่นๆเลยตึงๆเลยนะคะ กุญแจเป็นระบบแบบ smart keyless นะออปชั่นมีมาให้เต็มเลยคันนี้แล้วก็ในส่วนของเสาตรงกลางนะคะ
นี่ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย แล้วก็เดี๋ยวอ้อมมาดูด้านหลังสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านผู้โดยสารเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวยมากสวยจึ้งสวยจริงคันนี้ไม่อยากจะพูดสวยเวอร์สวยเวอร์วังอลังการอยากจะพูดยังไงเนี่ยโอ้ยสวยจริงๆนะอยากให้มาเห็นมากๆเลยนะคะแอร์ด้านหลังค่ะเป็นแอร์แยกนะคะ นี่ขนาดเรายังไม่ได้ปรับสภาพนะรถที่เนี่ยต้องปรับสภาพคำว่าปรับสภาพคืออะไร เราต้องมีการสปาเบาะมีการทำความสะอาดเก็บจี้เก็บงานให้สักเล็กน้อยรอยสะเก็ดหินอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังซุ้มล้อนะคะ ไม่ขีดไม่ข่วนใดๆทั้งสิ้น มีครอบไฟท้ายติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีกล้องมองมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ โอ้โห ชอบมากๆเลยนะ คันนี้ถือว่าคุ้มใครได้ไปคุ้มมากเลยราคาไม่ถึง 500,000 489,000 ผ่อน 8,000 สุดยอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์พี่ต้องรีบจัดเลยกับตัว Black Edition ของเราเครื่อง 2.5 DDTI VGS Turbo แล้วคันนี้นะคะ โอ้ฟังก์ชันออปชันนี้เครื่องแรงขนาดนี้พี่ไม่ต้องห่วงเลย สวยมากสภาพดีสภาพเวอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่ารถของเรานะเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นยังไง เรานำรถที่เป็นเครื่องยนต์แบบว่ายนต์มาไหมหรืออะไรไหมมาพิสูจน์กันนะคะ อย่าลืมนะมาหาอยู่ได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างติดต่อเข้ามารีบเลย โทรด่วนเลยต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการ ไม่ต้องห่วงเรื่องเจ้าหน้าที่เอกสารในกรณีทำสัญญานะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปหาถึงหน้าบ้านพี่ไม่ต้องห่วงเรามีบริการให้ทั้งหมดนะคะรถสไลด์มีบริการป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์กดติดตามช่องไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ขาโคตรสวยเลยคันนี้เครื่องเงียบมากๆนะคะ เครื่องแบบว่าสวยเดิมเลยนะคะนี่แห้งสนิทเลยนี่เพิ่งสตาร์ทรถเสร็จนะเพิ่งสตาร์ทรถขับมาเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆคานนี่ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแน่นอน 100% นะคะแบตเตอรี่นะคะเช็คให้นะคะเม็ดอาร์คนะคะทุกเม็ดอยู่ครบอยู่ให้เห็นชัดๆกันแบบนี้นี่คือขนาดยังไม่ได้ล้างฝากระโปรงค่ะนี่มีร่องรอยการใช้งานค่ะฝากระโปรงเดิมแน่นอน 100% นะคะ คันนี้นี่ สติกเกอร์มอกอยู่ครบค่ะแผ่นกันความร้อนไม่ฉีกไม่ขาดถือว่าใช้งานน้อยนะเพราะว่าใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นเฉลี่ยแค่ปีละ 10,000 กิโลเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีเครื่องแท้เครื่องเดิมต้องคันนี้เลยรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาไวๆนะคะมีแค่1คันเท่านั้นนะใครไวใครได้นะคะรถสวยๆที่นี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันอยากได้รถ7ที่นั่งอยากได้รถเก๋งหรือต้องการรถกระบะอยากได้เป็นแบบเก๋งแบบไหนกระบะแบบไหนหรือ7ที่นั่งแบบไหนรวมทั้งรถตู้พี่ทักเข้ามาได้เลยติดต่อหาอิวเบอร์นี้เบอร์เดียวได้เลยค่ะอิวยินดีให้บริการค่ะปรึกษาได้ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันได้แบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ